สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาปะยีนกันนะครับ ช่างยึดเป็นจุดๆไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแผลก็จะไม่อ้ามากนะครับ ขั้นแรกเราก็เลาะ ตัวกระเป๋าหลังก่อนนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปปะได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆครับส่วนชั้นรองปะนะครับ เราก็จะ ใช้ชั้นอัดสูตรนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าแผลที่ร้านอื่นเขาปะมาไม่สวยเลยนะครับ ถามว่าเรา ปะแบบเขาได้ไหมได้นะครับ แต่ว่าลูกค้าเราอาจจะหายนะครับ ถ้าเราปะแบบนั้นนะครับ คือความสวยงามไม่มีนะครับ เดี๋ยวช่างจะทำให้ดูนะครับ ว่าช่างปะยังไงถึงสวยนะครับ เราจะย้ำตามลายผ้านะครับ เพื่อนๆ ผ้ายีนเขาจะมีร่องของการทอนะครับ เราจะย้ำไปย้ำมาตามร่องเลยนะครับ แล้วจุดสำคัญก็คือหาด้ายที่ สีใกล้เคียงกับยีนมากที่สุดนะครับ ครับตัวนี้เราก็จะค่อยๆย้ำนะครับใจเย็นๆนะครับ ยึด ผ้ารองปากกับตัวกางเกงให้ติดกันก่อนนะครับ น้องไก่คันเยอะมากนะครับ ข้างบ้านเลี้ยงไก่ ครับแล้วก็ ทำการย้ำแบบนี้เลยนะครับ ย้ำไปจนสุดแผลเลยนะครับเพื่อนๆ ครับย้ำไปเรื่อยๆนะครับ การใช้จักรคอมในการปะจะง่ายนะครับ เพราะว่าจักรคอมเขา จักรคอมเขามีปุ่มย้ำไฟฟ้าอยู่ใกล้มือนะครับ เราสามารถคุมงานได้ทั้ง สองมือนะครับ เราจะตั้งฟันจักรให้สูงนิดนึงนะครับ ในขณะปะผ้านะครับ เพราะจักรจะต้องมีแรงตะกุยผ้านิดนึงนะครับ ทั้งเดินหน้าและถอยหลังนะครับ จะปรับแบบผ้าบางไม่ได้นะครับ จักรคุณภาพต้องได้นะครับ ถ้าคุณภาพจักรได้ การปะแบบนี้ไม่มีปัญหานะครับ งานก็จะดูละเอียดเป็นเนื้อผ้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ ย้ำเลยออกจากแผลอีกประมาณสักสามนิ้วนะครับเพื่อนๆ สองถึงสามนิ้วนะครับ เพื่อยึดผ้ารองปากกับตัวกางเกงให้ติดกันนะครับ ทำไมต้องยึดแบบนี้เพื่อให้เกิดความแข็งแรงนะครับ ทั้งงานที่ผ้ารองแล้วก็ชิ้นงานติดกันได้ดีความแข็งแรงก็จะมากนะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้นานนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการที่เราใช้ชั้นอัดสูตรในการรองปากนะครับ ชั้นอัดสูตรก็จะเป็นตัวรับแรงแทน ตัวผ้ากางเกงนะครับ ถ้าเราใช้ผ้ายีนรองปะนะครับ บริเวณที่เราปะก็จะแข็งแรงมากกว่าบริเวณอื่นนะครับ เขาก็จะขาดต่อตรงขอบ ผ้าที่รองนะครับ แต่การใช้ชั้นอัดยีนก็จะทำให้เสริมความแข็งแรงได้มากนะครับ ครับ แล้วก็เย็บกระเป๋าคืนนะครับ งานปะของเราก็เรียบร้อยดีนะครับ สวยงาม ช่างคิดที่หกสิบบาทนะครับ แบบนี้ไม่ผ่านนะครับ โอเคนะครับ แบ่งปันแค่นี้นะครับ